Welcome to Dada Bilingual the Podcast EP 4 ธรรมชาติช่วยสร้างโฟลว์ได้นะ Episode 4 Grow Your Flow by the Nature.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Dada Wiyada Lokam นะคะกับ Dada Bilingual The Podcast ค่ะ เด็กๆทักทายหน่อยค่ะ โอเคนะคะ ได้ยินเสียงอะไรที่สดชื่นสดชื่นอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ น้ำตกเขาชะเมาโหเย็นมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย ทีนี้วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง flow ก็ วิธีที่เวลาที่เราหลุด flow เนี่ย วิธีหนึ่งที่ดีมากๆก็คือการที่เราเนี่ยได้หาโอกาสหลีกหนีความสับสนวุ่นวายจากชีวิต ในการทำงานในเมือง เราก็ คืนสู่ธรรมชาตินะคะ การคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยก็ มีหลากหลายที่แล้วแต่ว่าใครจะชอบบางคนอาจจะชอบทะเล บางคนอาจจะชอบภูเขานะคะ แต่ว่าบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในส่วนของ ภูเขาแล้วก็น้ำตกนั่นเองนะคะ ธรรมชาติเนี่ยเขาจะทำให้เราโฟลว์กลับมาได้ยังไงนะคะ อย่างแรกก็คือธรรมชาติเนี่ยมันก็จะห่างไกลจากความวุ่นวายพอมันห่างไกลจากความวุ่นวายแล้วเนี่ย ในส่วนของสมองของเราที่มันต้องใช้งานอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราต้องไปทำงาน ต้องไปใช้ชีวิตในเมือง ต้องไปรับมือกับอะไรต่างๆ แต่พอเรามาถึงธรรมชาติแล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ได้คิดถึงเรื่องที่เราแบบไม่สบายอก ไม่สบายใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจเนี่ย เราก็ไม่นึกถึงมันแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้สมองของเราได้ชาร์จพลัง แล้วก็โฟลว์ของเราก็กลับคืนมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ใครที่ทำงานอยู่แล้วก็ลองนึกถึง ที่เป็นธรรมชาติที่จะทำให้เราชาร์จพลังได้ บางคนเนี่ย อาจจะไม่มีโอกาสแบบว่าไปเที่ยวทะเลภูเขาน้ำตก แต่ก็สามารถเนรมิตคอนโด หรือว่าบ้านเราให้เป็นธรรมชาติได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราปลูกต้นไม้หรือว่าอะไรแบบนี้ทำให้บ้านเรามีบรรยากาศคล้ายๆกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะ โอเค นี่ก็คือวิธีการ ชาร์จ flow หรือชาร์จพลังนะคะทำให้พลังงานของเรากลับมา แล้วเราก็จะเป็นคนที่หลุด flow ยาก วิธีการนั้นก็คือพาตัวเอง ออกสู่ธรรมชาติ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Alright, hello everyone, you are right here with Dada Bilingual the podcast, and we are right here at Khao Chamao Waterfall. It is really really amazing that we can Contain or maintain our flow by touching with the natural. The people, they love to discover or touch the feeling of the nature in many places and many ways. For example, at the sea, at the mountain, or right here at the waterfall. All right. Why people can remain or get back the floor when they stay or when they go out to see the natural places. I like to give example that when we stay in the city life, when we work in the city life, we have to think a lot. We have to use our brain a lot because we need to clear a lot of work, communicate a lot of people, do many things. That means our brain is really, really 100% using. But when we go at the natural places, like here, when I stay at Khao Chamao Waterfall, I hardly ever use my thought. Okay, my thought is focused just only with the natural. That means I cannot 100% think about the crowded life or the city life or the work. That means it can help me a lot to maintain my floor or charge my battery up. In the case of some people who cannot go out to see the natural, maybe the sea, the mountain, or the waterfall, they can decorate or they can plant the tree maybe at their condominium, their home, or their house surrounded by the tree, and it can help them a lot to charge their energy or maintain their floor. สำหรับวันนี้ก็พาให้ทุกทุกท่านนะคะที่ฟังแล้วก็ชมพอดแคสต์เนี่ยได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติของน้ำตกนะคะ ก็หัวใจหลักสำคัญเลยเวลาที่เราออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วเนี่ยสมองเรามันจะแบบมันจะโล่งมันจะโปร่งแล้วมันก็จะไม่คิดถึงเรื่องงาน มันก็จะทำให้เรา happy มีความสุขนั่นเองนะคะ โอเค I hope you all will find the nearest natural places and enjoy to recover and maintain your flow. ขอบคุณสำหรับการรับฟังแล้วก็รับชมใน episode นี้นะคะ เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ Thank you so much for watching and listening. See you again next episode. Bye bye. Bye bye. Bye bye.